สงสัยมากเลยว่าเครื่องวัดไข้ที่แม่ซื้อมาใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมันมีความแม่นยำจริงหรือเปล่า วันนี้ก็เลยจะมาทดสอบเครื่องวัดไข้ตัวนี้ดูว่ามันมีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน โดยเราจะวัดไข้ที่ตัวของเราเองเนี่ยเป็นจำนวนสามครั้งด้วยกัน มาเริ่มครั้งแรกกันเลย เปิดเครื่องแล้วนะ ครั้งที่หนึ่ง วัดได้ สามสิบหกจุดหก องศา รีเซ็ตเครื่องก่อน ครั้งที่สองนะเพื่อนๆ วัดได้ สามสิบหกจุดหก องศา และครั้งที่สาม วัดได้ สามสิบหกจุดหก องศา ไม่น่าเชื่อเลยเพื่อนๆ ว่าทั้งสามครั้งเนี่ย มันจะมีความแม่นยำเท่ากันเลย โดยวัดได้ สามสิบหกจุดหก องศา เหมือนกันทุกครั้งเลย นั่นก็แสดงว่าเจ้าเครื่องวัดไข้ราคาหลักร้อยตัวนี้มีความแม่นยำสูงมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเครื่องวัดไข้ที่มีขนาดเล็กขนาดพกพาแล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากๆเลย ก็แนะนำให้ใช้เครื่องวัดไข้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆ เราได้ปักตะกร้าสีเหลืองด้านล่างไว้ให้แล้ว เผื่อใครสนใจก็ไปกดสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยนะคะ